เอาละ
แล้ว สวัสดีครับมื้อนี้เดี๋ยว เครื่องขึ้นพี่น้อง ติดตามเด้อกำลังสิพากันเอาเครื่องขึ้น เอาตั้งแคม ใส่ เอาตัวล่างใส่ก่อนบ่ โอ้หนักคือกันตัวนี้
นะ
เดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
นะ
มีคงไหม เอา
เออ วางวางวาง
ฟังฟังเลย
ดูนี่ดูนี่
ติดตามพี่น้องติดตาม
นะ
เหล็กตัวมันว่ามันหมุนยัดเขายากแข็งยัง หนักหนัก อ้าวโอเค
ดูบน
เสร็จแล้วพี่น้อง ลองติดตามด้วยว่ามันสตาร์ทติดป่ะ มาแล้วแปลงร่างแล้วครบสูตรแล้ว ก็จะเป็นสีไฟเบอร์สีหน้ากากสีไฟเบอร์ แล้วก็สี body สีเครื่อง แล้วก็สีกระบอกโช้ค แล้วก็สี ฝาครอบเครื่องแล้วก็เสือสูบ แล้วก็พาเครื่องเปลี่ยนซีลใหม่พี่น้อง ใส่เวลา เกือบสองอาทิตย์ รวมๆสองอาทิตย์ มันก็สมบูรณ์แบบเหลืออีกหลายอย่างอยู่พี่น้องไม่ว่าจะเป็น ซี่ซี่ลวด หน้าหลังโอ้ต่อไปโดนสนิมแดกหลายพด แต่ว่าขอบกับเสียวขอบเก้านี่แหละ กับยางหนาก็จะเปลี่ยนใหม่ยังน้อยผมยางน้อยพดนี่ ฝนตกนี่มันมึนยังน้อยนี่ ปากขาบทางละยางเลยเด้อพี่น้องเนี่ย มันน้อยพดเวลาเบรกนานนี่ เอาไว้เรียกแถวข้างหน้าออกก็ได้นี่ เห็นว่าทางแคม
ไหนครับ
ทางแคมพูดยังกับแฟนคลับเลยที
จะพูดอะไร
ไม่พูดที่พูดยังทางแคมว่า ประกอบแล้วสิหาแข่งอย่างเดียวเลยทางแคมน่ะ มันเป็นแข่งกับมอไซค์กับแข่งกับจักรยาน
อันนี้เบอร์อะไรวะ
โอ้ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะอากาศนี่ ขึ้นฟ้าคือฝน คือจังฝนที่ตกแหล่บ่ตกแหล่เนี่ย วันว่างๆก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ยออกไปข้างนอกก็บ่ได้
เอาเบอร์เบอร์ไหนนี่
ย่าน ย่านเสื้อย่านเสื้อโรค ตรงนี้แถวนี้ก็ โควิดระบาดหลายพี่น้องเอ้ย ตรงนี้มันก็ซ่าแน่แล้วล่ะ แต่ว่าเขาก็ ปล่อยให้ขาดตกบ่ได้ ขาดตกเมื่อใด เชื้อโรคสิแพร่กระจายอีก ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมส แล้วก็พวกเยี่ยวล้างมือน้ำเด้อพี่น้องเด้อล้างมือบ่อยๆเวลากินก็กิน ซ้อนไผซ้อนมันจะไปกินซ้อนน้ำกัน บ่ฮู้ว่า คนอื่นเขาไป ใส่มาใส่แน่เนาะ
นะ ตรงกลาง
กักตัว อยู่ที่บ้าน เพื่อชาติ ข้างล่างหรือข้างบนเนี่ย
ตรงกลางตรงกลาง
เอา มันต้องเอาเข้าไปอีกไหมช่างแคมป์เนี่ย เข้าไปอีกนี่
ดันมาดิ
นั่นออกมาทำไมอีกอะ
เอาไปกันหลังมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ แชมป์ออกก่อนดิ เอาบล็อกออกก่อนดิ บล็อกออกก่อนยัง
เอออยู่ต้องอยู่ข้างในแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาเวลาดันมันดันออกมัน
เออไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันปีนเกลียวมันอยู่ เออไม่ใช่เอามันหมุนหมุนเข้ามันจะดึงเข้าไปเอง นั่นแหละ ไปเลยครับ
ช่าง ช่างซ่อมรถยนต์มาซ่อมรถมอเตอร์ไซค์
ได้หมดครับ จะได้เบิดพี่น้องผู้ใดสนใจครับ ระหว่างใส่เวลาหน่อยช่วงนี้ เห็นว่าทางครับ
ใช่ครับ
เพราะว่า รถแต่ละรุ่นมันบ่คือกัน มันต้องศึกษาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องข้างในนั่นแหละ
เอา นั่นแหละ หมุนเลย จ้างก็ไม่ออกครับ อัดเข้าไป หมุนให้มันแหน่นได้พี่น้อง ได้ช่างอ่ะชี้ไปชี้ไปเครื่องรุดออกไว้เลย
เอา ออกป่ะ
มามา
เคาะ เคาะมันออกมา เออ ตัวล่าง
แจ๋วครับแจ๋ว อ่านละเอา เหลือ เหลือใส่สายคาบู เกียร์โซ่ กันล่องเมืองแล้วพี่น้อง คลิปนี้ประกอบเครื่อง ครับประกอบบ่อน้ำ
วางไปเลยก็ได้
ก็ขอจบไปสักนิดนะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตั้งแคมป์